สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คนครับ สวัสดีพี่น้องในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวครับพี่น้อง ครับพบกับช่องแอ็ดคนไทบ้านพาพี่พาน้องมานี่มาย่างตลาดอยู่แถวบางบอนครับเป็นตลาดบ่แม่นตลาดเอกชัยเด้อครับพี่น้อง เป็นตลาดของขายของส่งครับพี่น้อง ผมก็บ่ทันได้มาจักเทื่อก็ลองมื้อหนึ่งลองมาเมืองครับมื้อนี้มีโอกาสมาเอาของฝากจากพ่อกับแม่ฝากมาให้อยู่นำพี่สาวครับ ก็เลยมาแวะตลาดพาพี่น้องมาย่างตลาดก่อนก่อนสิไปเอาของฝากครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวย่างไปพร้อมกันเลยครับ ว่าในตลาดมีหยังให้เมืองแหน่เป็นตาน่าสนใจบ่พี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง ครับอาจจะเป็นตลาดเกี่ยวกับพวกขายของส่งนะพี่น้องเพราะว่าเห็นพ่อค้าแม่ค้าเอารถมาจอดเทียบเอาผักเอาหญ้าไปคัดแยกต่างหากไปขายนำตามหมู่บ้านคือเป็นรถพุ่มพ่วงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอย่างพี่พาพี่น้องย่างเลาะเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2แล้วพี่น้อง ครับเป็นพวกผักบ้านเฮาพ่อค้าแม่ค้าก็ดีบ้านเฮาแหละครับเขาเจ้าเอาไปขาย
สองสามถุงสามจับได้ที่ถุงเลย
ครับสิแม่นเป็นขายของส่งล่ะพี่น้อง พวกเขาขายของส่งนะ
ไหนเนี่ยอ๋อโลสองก็10 บาท
ขายของส่งครับ ของส่งราคาถูกครับพี่น้องมีหมดเขาเจ้าแบ่ง โอ้ บักอือมีครับ บักอือ บักขามน้อยก็มีครับพี่น้อง
บาทเลยจ้า
10 บาทนะครับ ถาดละ10 บาทพี่น้อง
ตะกร้าละ10
อ๋อขายของส่งทั้งสองฝั่งครับ เลาะเลาะเลาะหาผักอย่างเดียวพี่น้องขามหน่อยหลายครับ
เอาใหม่มาให้อันหนึ่งคนอื่นให้ใหม่หมดร้านนี้แต่
ข่าตะไคร้ขายเป็นมัดเลยพี่น้อง ของถือโอ้ขายเป็นโลก็มีครับกำละ10 บาทก็มี
ว่าล่มยังเล็กทำล่มขายโอ้ยคนเล็กเคยทำล่มล่มต้นไหน
<laughs>
ไม่เคย
<laughs> มีแต่พวกกล้วยครับ กล้วยเพชร ไม่มีกล้วย หวีละ20กล้วยพะโล้เลยพี่น้อง มันแก้วข้าวโพด มันแก้วโล25 บาทครับ นี่เป็นปลาได้อพี่น้อง จักเป็นปลาหยังครับหลายให้ครับปลารส ปลารสครับโลละ200ครับพี่น้อง
ดูน้องดูน้องมันอยู่ไหนอ่ะ
ปลารส ปลากระบอกก็มีพี่น้อง แหน่ ไปบ่ได้เลยบัด มีข้างพี่เป็นพวก ร้านเสื้อผ้าครับ เดี๋ยว ย่างวนกันพี่น้อง เลาะกันเลาะก่อน เลาะก่อนเลาะก่อน มีปลา โอ้ปลาจระเม็ดเด้อพี่น้องคน ปลาขาวตะเพียนก็มีครับ เลาะเลาะ บ่มีหม้องไปเลยครับว่ามันแน่น
โอ้ย ว่ายืนซื่อๆของเอาไว้ยังมาสลอเสลว่าซั่น
<laughs> แม่ค้า โอ้ของบ้านเฮาหลายครับพี่น้อง
จับตอนมันถือไว้แล้วมือมันฟังขามระว่าง
ทางนี้เป็นร้านผักครับบัดนี้ ขึ้นมาพี่เป็นพวก ปลาหมึกนี่ครับบัดนี้ ปลาหมึกตัวใหญ่ อันนี้ปลาหมึกล้วนครับพี่น้อง เอาพี่ดีกว่าครับ อันนี้ไก่เลยพี่น้อง ไก่เขาเจ้า ไก่บ้าน ไก่พันธุ์ นี่เป็นหมู ส่วนมากสิมีแต่ผัก ผักกิน ผักเป็นหนึ่งใส่ปลาครับพี่น้อง ซื้อผัก3 อย่าง 10 3 อย่าง 3 อย่าง 10ครับพี่น้อง คนพี่น้องฝั่งลาวเฮามา ค้าขายเมืองไทย 3 ถุง 20เขาบอก โอ้ ถือตัวนี้ มีแต่แบบ เจ้าของถือเลยพี่น้องโลละ25 บาท บางคนก็จะเป็นพวกปลา เลาะเข้ามาตรงกลาง อาหาร ร้านเนื้อ ร้านเนื้อก็หลายเลยครับพี่น้อง เป็นร้านเนื้อ ร้านเนื้อร้านปลา ขาม โอ้หมูหมูหมู ชึบชึบอันนี้ปลานิ่นนะพี่น้อง เน้นครับ ขายเป็นโตโตละ40 บาท นั่นขายเป็นโลครับโลละ60ฝั่งนี้เป็น ไส้หมูเลยพี่น้อง เป็นไส้ใหญ่ครับอันนี้เป็น ไปเฮ็ดต้มยำครับพี่น้อง ขาวคอหมู กบ กบก็มีครับ กบโลละ100ครับ นี่เป็นกุ้งครับ เป็นกุ้งคนก็หลายครับพี่น้องโอ้ไปบ่ได้แล้ว โอ้อันนี้ปลาคอครับ ปลาช่อน ปลาคอมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง สุดยอดเลย ปลาช่อนตัวละ120ปลาคอมีตัวใหญ่พี่น้อง โอ้คัก อันนี้ไก่ นี่ครับมึง ปลานิ่นมีออกซิเจนครับพี่น้อง โอ้โห ปลานิ่นคัก ยอดเลยครับ เลาะเลาะโอ้โหนี่ก็ปลาคอกันครับ ปลาคอปลาดุก ตัวใหญ่ๆ ปลานิ่นสดๆเลยพี่น้อง มีแต่ปลานิลครับพี่น้อง ไปบัดนี้ ไปทางพี้บาดพี่น้อง เป็นสามแยกหมู เขียงหมูครับพี่น้อง เขียงหมู เอาเบิ่งเขียงเนื้อครับ เบิ่งเขียงเนื้อ โอ้ เขียงเนื้อพี่น้อง คนก็กินเนื้อดีเหมือนกันนาย นี่ครับเขียงเนื้อ สุดยอดเลยครับ โอ้ ฮอดสมอง ฮอดดี อันนั้นดีงัวห้อยอยู่นี่ สมองงัวก็มีพี่น้อง ไก่ ฝั่งนี้ก็เป็นเนื้องัวครับ ย่าง เครื่องในเลยพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องบาด ย่างเลาะ พาพี่น้องย่างเลาะสุดแล้ว หาของกินกันครับ เบิ่งส่วนมากมีแต่ผัก ผักเขาเจ้าขายส่งครับ กับร้านเนื้อกับร้านหมูปลา ขายเพิ่นเอาขึ้นมาจากบ่อครับพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะแล้วมันสิไปเอาของครับ ไปเอาของนำพี่สาวครับบัดนี้ เอาฝากพี่น้องไว้ครับ <coughs> กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ กำลังใจแอ็ดคนไทบ้านครับ เฮ็ดงานมีคุณภาพพี่น้องได้เบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ